ผมนะครับพวกผมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีภาคพิเศษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์ท่านนายกอบต มาไผ่ตำบลมาไผ่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ ในหัวข้อโครงการเกี่ยวกับการป้องกันและยับยั้งนะครับภัยแล้งนะครับ ในพื้นที่ของตำบลมาไผ่โดยใช้เครื่องสูบน้ำพญานาคนะครับ ก็วันนี้จะมาตั้งคำถามนะครับ ทั้งหมด 5 คำถามนะครับเดี๋ยว
ขอสัมภาษณ์ข้อแรกนะคะ อบตมาบไพทำไมถึงมีการใช้เครื่องสูบน้ำพญานาคในการป้องกันและยับยั้งปัญหาภัยแล้งคะ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับนักศึกษาคณะ ลำไพพรรณีนะครับ ทุกท่านก็ผมนายทวีชัยไวยวุฒินะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบไพนะครับสำหรับเรื่องการยับยั้งภัยแล้ง โดยใช้เครื่องพญานาคสูบน้ำนะครับ คือ โดยภาพรวมแล้วตำบลมาบไพเนี่ย ทำสวนผลไม้ประมาณ 80%ของพื้นที่นะครับ เพราะว่า เรื่องของสวนเพราะเนื่องต้องการน้ำตำบลมาไผ่มีคลองหนึ่งคลองคือคลองมาไผ่นะครับคือน้ำเนี่ยออกจาก เขาสบาบไหลลงมาตามพื้นที่ตามคลองไปออกคลองเวงนะครับ ทีนี้หน้าแล้งปั๊บเนี่ย มันจะเกิดปัญหาน้ำไม่พอคือน้ำจากคลองมะไผ่เนี่ยที่ลงจากเขาสบาบไม่พอ ทีนี้ไม่พอจะทำยังไง ก็ต้องหาน้ำจากที่อื่น หาน้ำที่อื่นหาจากไหน หาจากหนึ่ง เขื่อนคีรีธานที่ปล่อยลงมาทุกวันทุกวันเขื่อนคีรีธานเนี่ยปล่อยลงมามันจะผ่านทาง ปัทวีอ่างคีรีตกพรม วังสำรถมาไผ่พอมาถึงมาไผ่แล้วเนี่ยมาไผ่จะใช้เครื่องแม่นาคเนี่ยก็หลังอบตเนี่ยจะมีเครื่องแม่นาคประมาณ10กว่าตัวนะครับ การดูดใช้เครื่องแม่นาคเนี่ยคือจะดูดจาก ที่ปล่อยจากเขื่อนนิทานมาดูดขึ้นมาเป็นคล้ายๆว่าเป็นขั้นบันได นะครับ ในขั้นบันไดคือแต่ละคลองเนี่ยจะมีฝายประมาณ1กิโลจะมีฝายกัก นะครับกักเก็บก็ประมาณ10กว่ากิโลที่ว่าเราใช้เครื่อง ฝายเนี่ยประมาณ6ฝายนะครับฝายแรกผมใช้เครื่องมะนาคตวง14นิ้วฝายที่2ใช้2ตัว10นิ้ว12นิ้วฝายที่3ใช้10นิ้ว12นิ้วฝายที่4ใช้12นิ้ว8นิ้วฝายที่5ใช้8นิ้ว2ตัวฝาย6ใช้8นิ้วมันจะเป็นขั้นบันไดนะครับเพราะว่า พอเรานั่นปั๊บเนี่ยน้ำมันจะอยู่ตามคลองชาวบ้านจะดูได้ดูจากคลองเนี่ยไปใช้ในสวนแล้วก็มีบางกลุ่มเนี่ยเขาก็ส่งตามทอดนะครับถึงว่าเหตุผลทำไมถึงต้องใช้พญานาคคือว่าพญานาคเนี่ยมันดูดปั๊บออกปากคือสามารถ จ้วงน้ำได้เยอะนะครับก็ดูดเป็นขั้นขั้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้สามารถช่วยเหลือ ชาวสวนผลไม้ ได้เต็มที่ นะครับ
หนูขอถามจากต่อจากข้อหนึ่งนะคะ
ครับ
ตอนนี้ที่การดำเนินงานมีอุปสรรคอะไรไหมคะ
ก็เรื่องของอุปสรรคก็มีมันก็มีเหมือนกันหนึ่งในเรื่องของผู้ใช้น้ำ เราต้องตั้งกฎกติกาเพื่อให้ทุกคนอยู่รอดใช่ไหมครับอย่างมาภัยเนี่ย เวลาติดเครื่องจริงคืออาจจะ6 โมงเย็น เอ้ย6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นแต่เวลาดูดชาวบ้านดูดเนี่ยดูด6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นเพื่อ2 ชั่วโมงคือ4 โมงถึง6 โมงเนี่ย ก็จะเอาไว้เลี้ยงในคลองเพราะวันต่อไป มันก็เอา หมายถึงว่าวันต่อไปเนี่ยเราสามารถใช้ตรงนี้ให้ชาวบ้านดูดได้อีก และบางทีมันเกิดปัญหาในเรื่องของเครื่อง นะครับเพราะติดทุกวันนะครับติดทุกวันวันละ6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นมันจะเกิดปัญหาเรื่องเครื่อง หนึ่งเครื่องพังมั่งอะไรบ้างอันนี้เราก็ซ่อมไปเพราะในส่วนตรงนี้ เราได้เก็บเงินของชาวบ้านเมื่อเรื่องมา การซ่อมเครื่อง ในเรื่องค่าน้ำมันเนี่ยทางอบตออกให้ที่มาดูนะครับ
ค่ะคำถามข้อที่3นะคะ เครื่องสูบน้ำพญานาคสามารถสูบน้ำได้ในปริมาณที่เพียงพอในตำบลมะไผ่ไหมคะ
ครับสามารถ ถือว่าเพียงพอมากเลยนะครับขอให้มีน้ำข้างล่างที่ว่าดูดมาแล้วกันสามารถดูดได้ทุกฝายเนี่ยมีน้ำเพียงพอคือ6 ฝายเนี่ย ชาวบ้านตำบลไผ่ไม่เดือดร้อนเลย นะครับสามารถดูดได้เพียงพอมากแต่ถ้าข้างล่างไม่มีน้ำปั๊บเนี่ยมันจะเกิดปัญหาหนึ่งพอไอ้แต่ละฝายยุบตัวยุบตัวมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับเรื่องถ้ามีน้ำดูดสามารถดูดได้เพียงพอ
คำถามข้อที่สี่นะคะโครงการนี้ชาวบ้านได้รับผลประโยชน์มากน้อยขนาดไหน
อันนี้ได้รับผลประโยชน์เต็มที่เพราะว่าถามว่าเรื่องราคาผลไม้ทุเรียนปีนี้อ่ะ โดยเฉลี่ยแล้ว100 บาทใช่ไหม ก็ได้รับหมายถึงว่าผลประโยชน์ที่ชาวบ้านได้รับเนี่ย ด้วย ศักยภาพของตำบลไทยที่เราดูดน้ำขึ้นมาเนี่ย ชาวบ้านพึงพอใจมาก เพราะว่า ในส่วนหนึ่ง ไอ้สระที่ชาวบ้านขุดเนี่ยมันไม่เพียงพอก็ต้องอาศัยแหล่งน้ำตรงนี้ไปดูดไปใช้จ่ายไปใช้ในสวน ซึ่งตรงนี้ ทุกคนขอให้มีน้ำให้ดูดเถอะเขาพอใจมากที่สุด นะครับ
คำถามข้อที่5นะคะด้านความพึงพอใจนะคะชาวบ้านมีความพึงพอใจต่อโครงการป้องกันและยับยั้งปัญหาภัยแล้งด้วยเครื่องสูบพญานาคไหมคะ
คือก็ต้องพูดเนาะ ทุกคนพึงพอใจขอให้มีน้ำให้ดูดให้แล้วกันเขายอมเสียหนึ่งตอนนี้ปีที่แล้วเก็บไร่ละ100 ไร่ละ100ต่อปี ปีนี้เก็บ2 5เก็บ200ชาวบ้านก็ยินยอม ขอให้มีน้ำให้ดูดไปในสวนเขา เขาจะได้ดูแลเรื่องของผลไม้ของเขาได้ดีนะครับ เพราะว่า ด้วย เรื่องของผลไม้เนาะ ถ้าไม่มีน้ำ ก็เรียบร้อยทั้งนั้นแหละ
ใช่
ใช่ ก็ถึงว่าถ้าเรามีน้ำให้เขาเขาพึงพอใจมาก เพราะว่าแต่ในส่วนหนึ่ง เราก็บอกกับเจ้าของสวนบอกว่า คุณก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ มีสระของตัวเองด้วยนะ เพราะว่าบางทีน้ำณปัจจุบันนี้ถามว่าน้ำจากเขื่อนชีทาน มันก็มีตามฝายเยอะแยะที่จะลงมา ถึงว่าถ้าลงมาถึงตำบลอภัยเนี่ย มัน ก็นานต้องเปิดระลอก ต่างๆนะครับ มันก็ไม่ถึงง่ายแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยมันง่าย แต่เดี๋ยวนี้ถามว่าสวนผลไม้มันเพิ่มขึ้น นะครับ ปัทวีอ่างคีรีเมื่อก่อนเนี้ยไม่มีมีสวนยาง เดี๋ยวนี้เป็นสวนผลไม้งั้น แล้วมีเขื่อนที่กั้นหนึ่งอ้าวเขื่อน เยอะแยะไปหมดเขื่อนตกซีเขื่อนตกพรมเขื่อนเพกาเขื่อนบันดอนเขื่อนตันหาร ถามว่าที่น้ำที่จะลงจากเขื่อนชีทานมาถึงตำบลอภัยที่ตำบลอภัยดูเนี่ยประมาณ40กิโลนะครับ ถือว่าอย่าไกลนะ แล้วถามว่ายังจะไปข้างล่างอีก ก็ไปถึงล่างสุดเนี่ยประมาณ80กิโล นะครับ จากเขื่อนชีทาน อันนี้แบ่งเป็น2ช่วงนะ หมายถึงว่าเขื่อนชีทานอ่ะเขามีทางตรงมาที่ลงไปตัวเมือง แล้วอันนี้แยกมาอำเภอขลุง แต่อำเภอขลุงอ่ะมันจะกินมีปัทวีกับอ่างคีรีที่มันใช้ตรงนี้อยู่เส้นเดียวกับที่ใช้ของเขตอำเภอขลุงมีตกพรมมาพายวังสับปะรดตกนองซึ่ง บ่อเป็นบางส่วนนะครับที่ใช้แหล่งน้ำนี้ เพราะว่าอย่างปีที่แล้วมันก็มีปัญหากันเพราะว่าน้ำ ในเมื่อเขื่อนมันมีปริมาณน้ำเท่าเดิม แต่สวนมันมากขึ้น มันก็เกิดปัญหากับเรื่องการใช้น้ำการป้องกันน้ำทีนี้ก็อย่างตำบลอภัยก็พยายามหาแหล่งน้ำสาธารณะเพื่อขุดลอกให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ไอ้เรื่องเครื่องพญานาคเนี่ยชาวบ้านทุกคน happy ขอให้มีน้ำมาให้ดูดเขาพึงพอใจหมด นะครับก็
นะครับพวกเรานะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกทวีชัยวัยวุฒินะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบไพตำบลมาบไพอำเภอ ขลุงนะครับ จังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างมากนะครับ ก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ